สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะเธอจอยแมงโก้ทีวีค่ะจะขอพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับงาน Elle Fashion Week 2012 ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะไทยจอยค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแฟชั่นโชว์ของเสื้อผ้าแบรนด์ดังอย่าง Playhouse กันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมแฟชั่นโชว์ด้านใน เรามาดูด้านหน้างานกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าแค่เฉพาะในส่วนของโซนหน้างานนะคะ ก็จะมีเหล่าของแฟชั่นนิสต้าแล้วก็คนที่อยู่ในแวดวงการแฟชั่นนะคะ มารวมตัวกันเพียบเลยค่ะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านนู้นนะคะ ก็จะมีสาวๆกันอยู่เพียบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีใครอยู่ในนี้กันบ้างค่ะ โอ้โห ดูแบบว่ามีลูกเล่นสนุกสนานมากกับสีปากกับสีถุงเท้า
ก็นานๆทีนะคะเราจะได้มางานอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องจัดเต็มนะคะ ไม่ใช่ทุกวันที่จะทาปากสีเขียวได้นะคะ เมื่อกี้ลงจากแท็กซี่มานะคะ เด็กแถวนี้ตะโกนเฮ้ยปีศาจปากเขียวเกือบแยกเขี้ยวใส่แล้วนะคะเนี่ย
ต้องถามด้วยว่าไปแอบจูบกับริมกำแพงหรือว่าผนังที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีว่าเมื่อกี้ไปว่ายน้ำมาแล้วจมน้ำนะตื่นมาเลยปากเขียวเลยค่ะ
ถามด้วยว่ามีเทคนิคในการที่จะเปลี่ยนสีปากให้ดูแบบว่าเป็นสีโทนแฟชั่นอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายๆนะคะ แค่มีความมั่นใจแค่นั้นเอง ซื้อมาเลย อย่าได้แคร์ว่าใครคิดยังไงใครมองยังไง อยากทาทาเลยเพราะว่าพอเราทาเราไม่เห็นตัวเองนะ เราจะไม่กังวล คนอื่นเห็นไม่เป็นไรเราไม่เห็นตัวเอง
ถ้าให้เลือก present หนึ่งอย่างในตัววันนี้จะเลือก present อะไรที่บ่งบอกความเป็นแฟชั่นในสไตล์ของเราคะ
น่าจะเป็น ชุดนี้ละกัน
ยังไงบ้าง
เพราะว่านนท์เอาชุดของ Playhouse นะ ซึ่ง Playhouse ใจดีมาก ให้ชุดนี้มานะคะ แล้วก็นนท์ก็มา match กับถุงเท้าสีเขียวนะคะ แล้วก็ลิปสติกสีเขียว ก็คือนนท์ชอบอะไรที่แบบมันน่าจะขัดแย้งกันมันอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่านนท์เป็นความขัดแย้งนะคะ ของตัวเองค่ะ
อยากให้ช่วยสรุปส่งท้ายกันนิดนึงว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยควรที่จะนิยมแบรนด์ไทยยังไงบ้าง
วัยรุ่นไทยนะคะควรสนับสนุนของไทย เพราะว่าถ้าเราไม่สนับสนุนของเราเองใครจะมาสนับสนุนนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือแบรนด์ไทยเนี่ยเจ๋งด้วย แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าวัยรุ่นไทยอยากทำให้เมืองไทยเนี่ยก้าวเข้าไปสู่วงการแฟชั่นโลกก็ต้องสนับสนุนแบรนด์แฟชั่นไทยค่ะ
แต่ละคนจะรู้อยู่แล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยแต่งตัวกันแบบว่าแซ่บซ่าแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองกันอยู่แล้ว ช่วยบอกกันนิดนึงค่ะว่าวันนี้มาในธีมแบบไหนยังไงบ้างคะ
มากัน winter เลยกะมาหนาวเลย
หนาวเปียกเลย เหงื่อแตกเลย
ของไอด้านี่คือหมวกดูแบบพอดีตัวเนาะแบบว่าดูน่ารักพอดีกับหัวแต่ของเอมมี่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็ใหญ่ๆหน่อยก็เดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวคนมองไม่เห็น
ใช้เป็นจุดขายว่าไง
<laughs> ใช่คนจะได้เอ้ยอ๋อแอมมี่มาแล้วอะไรอย่างงี้
แล้วอย่างชุดสูทลายสก๊อตนี่ล่ะคะจะต้องเป็นยังไงหรือว่ามีเทคนิคในการเลือกเสื้อผ้าให้เป็นสไตล์ของตัวเองยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้ก็ไปดูผ้าไปเลือกผ้ากันมาตอนแรกก็คืออยาก มีสูทใส่ ขึ้นคอนเสิร์ตตัวนี้จะใส่ขึ้นคอนเสิร์ตค่อนข้างบ่อยครับก็ไปเลือกผ้าแล้วก็ไปตัดร้านประจำร้านเพื่อนครับผม
อยากให้บอกกันนิดนึงว่าแฟชั่นสำคัญกับตัวเรายังไงบ้างคะ
แฟชั่นเหรอมันคือจริงๆแล้วเครื่องแต่งกายมันก็คือสำหรับผมมันก็คือ ปัจจัยสี่นะแต่ว่าก็มันจะสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำหรับแต่ละคนมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับผมแล้วมันคิดว่ามันก็เหมือนเป็นอวัยวะเรานะเราจะออกไปไหนเครื่องแต่งกายมันก็บ่งบอกความเป็นตัวตนของเราว่าเราเป็นใครครับผม
พูดดีเนาะ
อ่า
พูดไปหมดแล้วอ่ะ
เป็นยังไงบ้างอะต้องถามด้วยว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจะแต่งตัวเก๋แล้วต่างหูว่าไม่ได้แบบเด่นไหม
ทำเอง อันนี้ทำเองด้วยค่ะ
มา ขายของเลย
ขายของ ก็คือตอนนี้ทำแบรนด์ accessory ค่ะ ชื่อว่า Rare Accessory ก็คือทำขึ้นมาเอง อันนี้ทำมือ นั่งเย็บเองด้วย มัดเองเลย
งั้นเดี๋ยวถ้าว่างๆนี่คือจะต้องมีไปสัมภาษณ์กันพิเศษส่วนตัวมาให้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับยินดีครับ
ก็จริงๆ วันนี้เราตั้งใจมาดู Playhouse แล้วก็ Total Look หัวจดเท้าเป็น Playhouse เลย แล้วเป็นคนชอบแบบว่าแต่งตัวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว ก็เลยเป็นสีชมพูหวานๆละกัน เปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างงี้
อยากจะให้โชว์กันนิดนึงว่าถ้าให้เลือก present สักหนึ่งอย่างบนตัวนี้อยากจะ present อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เอออย่างวันนี้ชอบรองเท้ามากค่ะ อุตส่าห์เลือกถุงเท้าให้แบบว่าเข้ากันเห็นป่ะมีระบงระบาย
ท้ายนี้อยากให้แพรช่วยฝากกับเหล่าแฟชั่นนิสต้าของไทยกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการที่แบบ นิยมของไทยหรือว่าใช้แบรนด์ไทย
ก็เดี๋ยวนี้แบรนด์ไทยเรียกว่าฝีมือแล้วก็คุณภาพนี่แบบว่าสู้แบรนด์เมืองนอกได้เลย ก็เห็นว่ามีแบรนด์ไทยหลาย ๆ แบรนด์ที่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ ก็คิดว่าเราก็อุดหนุนของคนไทยด้วยกันเอง ก็เป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมแฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็นสไตล์การแต่งตัวเก๋ๆของเหล่าแฟชั่นนิสต้าคนดังกันไปแล้ว คราวหน้านะคะ Mango TV ของเราก็ยังคงจะเกาะติดอยู่ในงาน Elle Fashion Week ในครั้งนี้กันอยู่ค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตคอลเลกชันล่าสุดจากแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ไทยอย่าง Playhouse กันด้วย ส่วนเสื้อผ้าในคอลเลกชันนี้จะมีความน่าสนใจยังไงนั้น ห้ามพลาดค่ะ เอกราชคงปานถ่ายภาพ กนกวรรณ มณีแสงสาคร Mango TV รายงานค่ะ